ชุมชนบ้านหาดไคร้ เปิดหมู่บ้านพาเตียวแอ่วล่องกอง ชมวิถีถิ่น วัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขง จับมือนักท่องเที่ยว ร่วมสร้างสรรค์เล่าขานตำนานบรรพกาลชุมชนลุ่มน้ำโขง กับโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และวัฒนธรรมกิจกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ให้นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ มีนาคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ชุมชนท่องเที่ยว OTOP และชุมชนบ้านหาดไคร้ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของ เปิดหมู่บ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวในกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายฤทธิเดช จินยาหงษ์ ปลัดอาวุโสอำเภอเชียงของ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และนายณัฐพงษ์โพสี พัฒนาการอำเภอเชียงของ พร้อมด้วยผู้บริหารตัวแทนส่วนราชการ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชนหมู่บ้าน ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และสื่อมวลชน ร่วมเป็นเกียรติ ณ ลานกิจกรรมหน้าวัดหาดไคร้ บริเวณถนนคนเดินบ้านหาดไคร้ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย บ้านหาดไคร้ หมู่ที่ เจ็ด ตั้งอยู่ในเขตตัวเมืองอำเภอเชียงของ เป็นชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขง มีพื้นที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ไร่ คนในชุมชนมีความผูกพันกับแม่น้ำโขงมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน มีวิถีชีวิตเชื่อมโยง และพึ่งพาทรัพยากรจากแม่น้ำโขงเป็นหลัก แม่น้ำโขงจึงเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนในชุมชน มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์และพันธุ์ปลานานาชนิด ซึ่งบริเวณน้ำโขงบ้านหาดไคร้เป็นแหล่งเกิดของไก่ที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ตลอดจนความสวยงามของวัฒนธรรมที่พร้อมให้ทุกท่านได้มาสัมผัสกลิ่นอายแห่งอารยธรรมเวียงเก่าเมืองเชียงของที่น่าค้นหา หมู่บ้านหาดไคร้เป็นหนึ่งในชุมชนที่ได้รับการคัดสรรให้ร่วมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของ ได้คัดเลือกสิบผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ผลักดันสู่ผู้จัดโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่ช่วยตอกย้ำต่อยอดเอกลักษณ์ที่ขึ้นชื่อดังกล่าว โดยทั้ง สิบ โปรแกรมได้แก่ พวงกุญแจปลาบึก ผลิตภัณฑ์จากเศษที่ทำเป็นพวงกุญแจรูปปลาบึกน่ารักน่ารัก ชุดสวยด้วยมือเรา ชุดที่ให้เราได้ดีไซน์แบบปะติดผ้าปักลายชาติพันธุ์ในแบบของเรา กระเป๋าผ้าปัก กระเป๋าชิ้นเดียวในโลกในแบบของเรา ฝึกเย็บ ฝึกสอย แล้วนำกลับไปบ้านเลย กิจกรรมเข้าวัดตัดตุง การบอกเล่าเรื่องราววัดหาดไคร้ในอดีตที่ผ่านกิจกรรมตัดตุง ทำสวยดอกไม้ เพื่อถวายองค์พระประธาน ลาบปลาแม่น้ำโขง อาหารอันโอชารสของลำ กับลาบปลาน้ำโขง กับขั้นตอนวิธีทำ ลิ้มชิมรสชาติลาบปลาน้ำโขงที่เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียว ขนมไข่นกกระทา จากหัวมันผ่านกรรมวิธีนึ่ง ผสม คลุก ปั้น คลึง ทอด จนกลายมาเป็นขนมไข่นกกระทาที่แสนอร่อยหนึ่งเดียวในเชียงของ เจียวไก่ สาหร่ายไก่อันเลื่องชื่อของหาดไคร้ สัมผัสรสชาติดั้งเดิมของเมนูเจียวไก่ละมุนลิ้มหอม กลมกล่อมกับรสชาติที่ลืมไม่ลง ไก่ยี สาหร่ายแม่น้ำโขงที่สามารถนำมาทำให้ตากแห้ง ผิงไฟ ยีไก่ ใส่เครื่องปรุง ทานกับข้าวสวยอุ่นๆ สุดแสนจะวิเศษเลย กิจกรรมจกไก่ ล่องเรือออกตามหาแหล่งไก่ที่โขดหินกลางแม่น้ำโขง เพื่อเก็บสาหร่ายเขียวมรกตแห่งลำน้ำโขง เพราะหนึ่งปีมีช่วงเดียว เล่าขานตำนานไหลมอง นิทรรศการตำนานและเรื่องเล่าของพรานป่าล่าปลาบึก กับอุปกรณ์ที่ใช้ล่าราชาแห่งลำน้ำโขง กับบ้านหาดไคร้ ตำนานที่ยังมีชีวิต กิจกรรมทั้งหมดนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สาธิตการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวได้ลงมือปฏิบัติตามโปรแกรมการท่องเที่ยว โดยชุมชนและการประชาสัมพันธ์ในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้แก่ผู้ประกอบการ และหมู่บ้าน ซึ่งในวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทดลองทำกับ สิบ โปรแกรม แล้วแต่ผู้มีเกียรติ นักท่องเที่ยวยังได้ชมการแสดงผล และการแสดงดนตรีจากคณะหนุ่มวัยทอง ตลาด OTOP ผลิตภัณฑ์ท่องเที่ยว เรียกได้ว่าชมวิถีถิ่น อิ่มตา อิ่มใจ หาดไคร้เชียงของ เมนูนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งผลตอบรับที่ดีจากการทดลองโปรแกรมท่องเที่ยวในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากกระบวนการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือ ในการพัฒนาชุมชน ยกระดับผลิตภัณฑ์ และบริการเพื่อก่อเกิดรายได้อย่างยั่งยืน กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น ควบคู่กับการอนุรักษ์เที่ยวถนนคนเดินหาดไคร้ การจัดโครงการในครั้งนี้ จึงนับว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะสร้างสรรค์การสร้างรายได้ สร้างอาชีพ เสริมเศรษฐกิจรากฐานให้กับคนในชุมชนได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ควบคู่กับการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ยกระดับด้านการท่องเที่ยว และบริการ การจัดกิจกรรมโปรแกรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย ชูอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่เป็นเป้าหมายให้นักท่องเที่ยวอยากมาสัมผัสกับเสน่ห์ของชุมชนอย่างแท้จริง
แล้วก็นอกจากเชียงของเชียงรายเราจะมีหาดไคร้นะคะ เรายังมีกิจกรรมมากมาย แล้วก็จุดชมวิวทิวทัศน์มากมาย ซึ่งเราถ้ามองไปฝั่งนู้นคือเราจะสามารถเห็นประเทศลาวได้เลย แล้วก็เย็นนี้นะคะนั้นว่าจะไปล่องเรือชมริมฝั่งโขงด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งไม่ได้มีแค่การล่องเรือไม่ได้มีแค่หาดไคร้นะคะ ยังมีท่าผาถ่านแล้วก็คาเฟ่ต่างๆอีกมากมายเลยไงก็เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ก็สำหรับโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะครับในส่วนของกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัตินะครับหรือว่า ดี โฮป นะครับในวันนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือและก็กิจกรรมดีๆนะครับที่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยและก็กรมการพัฒนาชุมชนเองเนี่ยนะครับได้กำหนดกิจกรรมในร้อยชุมชนนวัตวิถีทั่วประเทศ ซึ่งนะครับในส่วนของบ้านหาดไคร้หมู่ที่เจ็ดนะครับตำบลเวียงอำเภอเชียงของเนี่ยก็เป็นหนึ่งในร้อยชุมชนนวัตวิถีนั้นนะครับซึ่งศักยภาพของชุมชนเนี่ยนะครับก็คือวิถีและวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับและในกิจกรรมต่างๆนะครับที่จะได้ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของเองได้เข้ามาสนับสนุนเนี่ยก็สามารถ ได้ในส่วนของสิบแชมป์นะครับที่จะมาเป็นตัวแทนนะครับที่จะทำให้เกิดกิจกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเองนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็สร้างงานสร้างรายได้นะครับส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดความ มั่นคงในชุมชนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาเที่ยวที่ตำบลหาดไคร้นะคะแล้วก็ ที่ตำบลหาดไคร้ก็จะมีงานศิลปะแล้วก็มีงานมีอาหารท้องถิ่นนะคะอย่างเช่นไก่เป็นขึ้นขึ้นชื่อในเชียงของมากเลยค่ะเมื่อกี้ได้รับข้อมูลมาจากท่านคนหนึ่งนะคะน่าจะเป็นท่านผู้ว่านะคะท่านบอกว่าไก่อ่ะมาจากน้ำโขงและเป็นน้ำที่สะอาดนะคะ ก็เหมือนอย่างกับว่าไก่เนี่ย ได้ความสะอาดถึงจะออกมาเป็นไก่ได้นะคะวันนี้ไอรี่ก็ จริงๆเป็นตัวแทนของมัคคุเทศก์ด้วยนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสมาที่เชียงของแล้วก็ได้ชมงานวันนี้เป็นดีดอปนะคะเป็นงานดีดอปโครงการหนึ่งแล้วก็ได้พบกับมิสมิสแกนนะคะจากจังหวัดพัทลุงนะคะให้เกียรติมาที่นี่และที่สำคัญนะคะ เจียวไก่นี่คือการเจียวไก่นะคะเจียวไก่ก็ได้รับ ทำเป็นเหมือนเตาใช่ไหมคะคนเมืองเป็นห้องว่าเตานะเจ้าและทีเนี้ยเราก็ได้ชิมไก่แล้วก็เครื่องเคียงนะคะเยอะมากเลยค่ะรู้สึกว่าดีต่อสุขภาพนะคะไม่คาวไม่เหม็นด้วยนะคะและที่สำคัญไก่วิธีการเอาไก่นะคะจากน้ำโขงธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทีนี้ไอรีก็ได้ความรู้เพื่อเอาไปประดับแล้วก็บอกเพื่อนๆในการในกลุ่มของท่องเที่ยวนะคะก็ เนี่ยค่ะก็มีแค่นี้ยินดีมากนะคะที่ได้มา งานดีดอปของตำบลบ้านห้วยไข่อำเภอเชียงของค่ะขอบคุณมากค่ะเชิญชวนนะคะ
มาสัมภาษณ์กับนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มีโอกาสได้มาชมวันนี้เปิดตัวสิบ สิบแชมป์นะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ ตื่นตาตื่นใจนะครับ เพราะว่าสินค้า จากชุมชนวันนี้ก็ เพิ่งเรียก ซื้อ อันนี้เป็นซิ่นไทยลื้อแบบมะเก่าอะเนาะแต่ว่า ชุมชนหาดไคร้ก็เท่าที่ซื้อซื้อของมานะครับผมก็สินค้าน่าสนใจหลากหลายเลยมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นไกลแม่น้ำเนาะไกลแม่น้ำนะครับผมก็สินค้าก็ ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่อื่นอยู่นะครับผมก็ประทับใจที่มีการจัดงานวันนี้ขึ้นมาครับ
สวัสดีค่ะ พี่บุษกรนินเพชร เอ่อก่อนอื่นจะมาแนะนำพวงกุญแจปลาบึก แต่ก็ขอขอบพระคุณทางพชอำเภอเชียงของที่สนับสนุนโครงการนี้ เพื่อให้เกิดกับงานในชุมชน ซึ่งบ้านเรานี้เป็น เมืองท่องเที่ยวเนาะอยู่ติดริมโขง แล้วก็ กลัวจะให้เอ ไม่ให้มันสูญพันธุ์เนาะ กลัวไอการล่าปลาเราได้สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ว่าเราก็เลยอยากจะมีสัญลักษณ์อะไรที่เป็นของเอกลักษณ์ของบ้านหาดไคร้ก็เลยมีไอเดียที่ว่าจะทำพวงกุญแจให้เป็นของที่ระลึก ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเรา แล้วก็มีของติดไม้ติดมือกลับบ้านไป ราคาไม่แพง ยี่สิบเก้า บาท สามารถจับจ้องแล้วก็เป็นของฝากฝากเพื่อนๆได้